เลี้ยงในอัตราเท่าไหร่นี่
เพิ่งออกลูกเมื่อคืน
อ๋อลูกแดงๆนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ยโลดิ อุ้ยใหญ่เหรอวะ
แม่พันธุ์ครับ
อู้ โอ้ โอ้ยมาดูเหรอวะ โอ้ มาครับ โอ้หมามันขึ้นดูเหรอวะเป็ด โอ้
ได้น้อยป่ะ
มึงครับมึงครับ เจ้าของ มีตังฟาร์มครับผม มื้อนี้สิพามาเยี่ยมมีตังฟาร์มครับฟาร์มหนูที่ใหญ่ที่สุดในลำพูน มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาชมฟาร์มหนูพุกยักษ์ครับผมลำพูนครับที่ใหญ่ที่สุดในลำพูน แบบว่า ลูกค้าสั่งบ่พอครับมื้อนี้ครับ บ่พอ หนูให้ครับเอิ้นว่าไดเป็ด
บ่พ่อขายครับ
อ่าในน้ำบ่ท่าน อุ้ย นี่ครับ โล่งเพาะเลี้ยงครับ อืม มีตัวเคาะกระโดดขึ้นมาอยู่บ่
ไม่มีครับ
อืม
มีมีมีโชว์ไหมมีตัวโชว์ไหม
ตัวโชว์ไปใช้ตัวโชว์
ไม่มีตัวโชว์ตายไปแล้ว
หืม
กระโดดมาตายไปแล้ว
โดดกระโดดเข้ามอวะ <laughs> เข้ามอวะเบิ่งครับ เป็นร้อย ร้อยกระบอกผมครับ จักโลจักจักว่าเป็ด
ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับ
ร้อยห้าสิบบอครับ เหตุงานไปน้ำเลี้ยงหนูไปน้ำครับ รายได้เสริมครับ
เกิดมีแตง
มีตังฟาร์มลำพูน อุ้ยตัวใหญ่ปลานี่ นี่คือว่าจับคู่กันบ่เนี่ย
นี่คู่หนึ่งหนึ่งครับ
เปิดดูโชว์
นี่เพิ่งออกลูกเมื่อคืน
อ๋อลูกแดงๆนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มันตกใจหรือเปล่าเนี่ย
นี่ออกวันที่ยี่สิบสี่ครับเนี่ย
อ๋อ
ยี่สิบสี่เดือนหนึ่ง
เขียนรหัสไว้พร้อมเลย โอ้ครับไงครับไงครับ
เนี่ยยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งครับออกลูกหมดแล้วเนี่ย
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมบ่เนี่ย
พอพันแม่พันธุ์ต้องจองครับจองล่วงหน้า
จอง โอ้
สองเดือนแล้วครับตอนนี้ นี่ก็มีลูกครับ
การันตียังอยู่บ่การันตียังอยู่บ่เนี่ย
เนี่ยนี่ออกเมื่อคืน
อุ้ย ออกออกหมดเลยบ่เนี่ย
อืม ออกหมดแล้วครับ
การันตี
นี่เอาออกครับยี่สิบหกเนี่ย
อืม
นี่ก็ออกเนี่ย
อ่ายี่สิบหก
นี่ออกอีกแล้วโอ้ แน่นอนเด้อบ่
แถวนี้ ไม่ออกแค่สองบ่อครับ นี่บ่อขุนครับ
ตัวโชว์ตายไปแล้ว
อืม
นี่บ่อขุนครับใส่ประมาณนี้ครับ ห้าหกตัว
นี่คุณไว้
โตเร็ว
คุณเพื่อยังไง
อันนี้ พ่อแม่พันธุ์ครับเขาจองไว้แล้วครับ
อ๋อจองไว้
หมด นี่ก็จองให้หมดแล้วครับ
อุ้ยป้า
ติดจองหมด
มันจะ ใส่รุ่นๆเลยนะนี่ ติดจองมาเนี่ย
ติดจองหมดครับ
โอ้
หนูเนื้อในตู้สักตัวตัวก็ไม่มี
หนูเนื้อหมดเลยเหรอ
หมด
หนูเนื้อก็หมด โอ้ ทีเด็ด ถือว่าเป็นอีกรายได้เสริมหนึ่งครับ ทำงานไปด้วย
ก็ไม่ลูกนะ
เลี้ยงหนูไปด้วย อืม
ลูกหมดแล้ว
อุ้ย ลูก อาทิตย์หนึ่งอะ
วันที่สิบสามครับ นี่ก็ออกลูกหมดแล้วนะ นี่
รายได้เสริม โอ้ป๋ามีลูกหมดเลยแถวเนี้ยแถวกลางนี่ แถวกลางมีลูกหมดเลยเนี่ย จับหางได้บ่
ฮะ
จับหางเล่นได้บ่
เออมามาโชว์
จำไม่ได้ตอนนี้
มา
จับโชว์นี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋อจับโชว์จับโชว์นายเอา
เนี่ยเป็นระบบน้ำอัตโนมัติครับ
อ่า
เรามีหน้าที่ให้อาหารอย่างเดียว
อ่าพี่เซนพี่เซนจังไง
ให้อาหารอย่างเดียวครับ
นี่ อ่า
สองถังใช้ได้ ทั่วนะครับข้างบนร้อยหนึ่ง ใช้สองถังพอ
อุ้ย
อันนี้สายพันธุ์หายาก
ใส่ปัญหา <laughs> บักปัญหา อย่างมึงนี่บักใจแอนห้านี่ ไปครับหาตัวโซ่ครับ จับหางหนูโซ่ โอ้เจ้าของฟาร์มมาเองครับ ตัวอีกโลดิ อุ้ยใหญ่เหรอวะ อุ้ย ตัวอีกโลนี่
อุ้ย
พอพันป่ะเนี่ย
พอพันครับพอพันหลัก
อุ้ย
บกหัวแล้ว
อุ้ยคือ
เชื่องเลยวะ
ตัวนี้แล้วจะขายกินเนี่ย
พอพันครับ
โอ้ย
นี่แม่พันครับ
อู้ อู้เชื่องดีวะป้าโอ้สุดยอดเลยป้าเนี่ย อุ้ย เชื่องวะ
เอาแอดลอง เอาหน้า
อย่าไปยุ่งกับมันเลยป้า อุ้ยเชื่องดีวะ โอ้ตัวใหญ่ ใส่จักโลนี่เป็ด
โลเจ็ดโลแปดนะ
โลเจ็ดโลแปดปะโอ้
ตัวผู้โลนึงตัวเมียโลนึง
โอ้
น่าจะมีลูกนะครับเนี่ย ถ้ามีลูกเป็นเนี่ย มีหรือไม่มีไม่รู้จับมดลูกทะลุแล้วหรือเปล่า ครับวิธี
อืม
จับหนูท้องไม่ท้อง มันจะเป็นก้อนนะครับ
มีอยู่ป่ะนี่
ในท้องครับ เห็นก้อนนะ
อุ้ยท้องอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นนมครับ จะมีนมเนี่ยตอนแรกนึกว่ามดลูกทะลุปกติมดลูกทะลุมันไม่ออกลูก
อ๋อ
นี่มันเป็น แต่นี่ท้องอยู่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายคู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายคู่ละหกใบแดงครับ
หกอ่าขายคู่ละหกร้อยครับผม สนใจติดต่อได้อยู่ป่ะเนี่ย
โอ้คิวมันยาวครับถ้า ยอมรับเวลาได้ก็ได้อยู่ครับ
อ่า ติดต่อช่างช่องช่างหยังก็ว่าไปได้เบอร์โทรมีหยังอยู่บ่
อืม
อ่ะบวกหัวตัวนี้บวกหัว
ติดต่อทางเพจแล้วครับมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ
นี่
ถ้า อยากนัดเข้ามาดูฟาร์มครับ ต้อง จองล่วงหน้าครับ เพราะว่าผมติดงานประจำครับ ต้องมาทุกวันอาทิตย์เจอแน่นอนครับ
อืม
วันอาทิตย์
อุ้ย มีการโซ่ความว่าผัดผลนะหนูผัดผลนะ
ไหนมึงลองเหวี่ยงมันโยนขึ้นนี่มันได้ไอ้นี่มา
ลองหาคนเบิ่งใน YouTube เด้ติดต่อทั้งเบอร์โทรมีบ่
YouTube ยังไม่ทำช่องครับชื่อช่องก็ตามไอ้นี่เลยตามตามเพจเลย
อืมเพจมีตังฟาร์ม
มีตังฟาร์มหนูนาลำพูน
หนูนาลำพูน โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อทั้งเพจครับผม
พามาดู
โอ้หลายหลาย
บ่อบ่อนี่ถ้าได้บ่อนี้สัก ห้าหกบ่อนี่สบายเนี่ย
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
บ่อด้านล่างครับ
present ก่อน present ก่อน
ฝั่งนี้มันโซนหนูเนื้อครับ โซนหนูเนื้อ
ไปปะ หนูเนื้อครับผมนี่
แต่มีแต่บ่อครับ มีแค่บ่อเดียว
หนูเนื้อบ่อเดียว เลี้ยงในอัตราเท่าไหร่นี่
แต่ก่อนหกสิบครับผมฆ่าไปเรื่อยเหลือแค่นี้แหละสักยี่สิบเนี่ย
อ๋อต่อบอ ต่อบอใช่ไหมครับนี่โอ้กล่องเต็มเลยวะข้างในวะ
ต่อบ่อครับ
Wow. Wow.
โอ้ แรกเขาก็นึกว่าบ่มี โอ้กล่องเต็มเลย
เกี่ยววะ
โอ้แน่นอนของมันนี่ครับ
เนี่ย ไม่มีไม่มีครับหมด
โอ้หมด แสดงว่าออกลูกออกลูกไม่ทันเลยช่วงนี้
ออกลูกอย่างเดียวครับแต่โตไม่ทันครับ
โตไม่ทัน โอ้ขายดีครับ
หมด
โอเค ถือว่าขายดีครับ ถือว่าเฮ็ดงานไปนำเลี้ยงหนูไปนำครับสร้างอาชีพเสริมให้ครับเจ้าของพร้อม โอเคครับผม